สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะวันนี้เราก็กลับมาอยู่ใน map Brookhaven เช่นเคยนะวันนี้นะฮะเราก็จะมาทำคลิปรวมห้าบัคแปลกๆใน map Brookhaven EP สองนั่นเองนะฮะหลังจากที่ EP แรกก็ถือว่ากระแสไม่แย่นะฮะสำหรับการลงไปแค่ประมาณสองวันเองนะซึ่งบัคในตอนที่สองนี้นะฮะมันจะทำค่อนข้างง่ายกว่าตอนแรกนะแล้วก็อาจจะมีประโยชน์กว่าในบางบัคอะนะโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะฮะสำหรับทั้งห้าบัคในวันนี้บัคแรกของคลิปก็คือบัคขี่ม้าแต่ว่าไม่เห็นม้านั่นเองนะฮะก็จะเป็นรูปประมาณนี้เลยนะก็อย่างแรกนะฮะให้เราพิมพ์แชทมาก่อนนะฮะให้เราพิมพ์ว่า A F K แบบนี้นะตัว A จะต้องเป็นพิมพ์ใหญ่นะฮะถึงจะสามารถทำได้นะก็สมมติพิมพ์มาปุ๊บ นี่ฮะแล้วตัวเรามันก็จะเป็นท่าประมาณนี้นะหลังจากนั้นนะฮะให้คุณเสกตัวของม้าออกมานะเสกมาแล้วคุณก็กดขี่ม้านะฮะกดตรงรูปไอคอนคนขี่ม้าเนี่ยแล้วก็ขี่ขึ้นไปนะเท่านี้นะฮะแล้วก็จะได้บัคขี่ม้าแต่ว่าเราไม่ได้อยู่บนม้าแล้วนะเนี่ยมันจะกลายเป็นบัคแบบลอยๆแบบนี้เลยนะมันก็ดูแบบดูแปลกๆเลยนะซึ่งบัคนี้นะฮะก็สามารถเอาไปลองใช้คอสเพย์ได้นะแบบว่าคอสเพย์เป็นผีประมาณนี้นะแล้วก็สามารถลอยตัวแล้วก็วิ่งไล่ชาวบ้านได้นะฮะซึ่งมันค่อนข้างจะวิ่งไวมากเลยเพราะว่ามันเป็นเออ speed ม้านะก็เป็นมาในสับบัคแรกนะฮะอาจจะดูไม่ค่อยมีประโยชน์สักเท่าไหร่นะไปต่อที่บัคที่สองของคลิปนี้กันเลยดีกว่านะบัคที่สองนะฮะก็จะเป็นบัคไฟติดมือแบบที่เห็นนี่เลยนะก็เอาเป็นว่ามาเริ่มกันเลยดีกว่านะฮะบัคนี้จะต้องใช้สองคนนะฮะในการทำนะก็อย่างแรกเลยนะฮะให้คนที่อยากได้มือติดไฟเนี่ยเสกตัวของเตียงออกมาก่อนนะก็จะเป็นเตียงสีขาวที่เคยทำในคลิปที่แล้วนะเนี่ยเอาเตียงนี้มานะแล้วก็ให้เราเนี่ยแบกเพื่อนเราแบบนี้นะเนี่ยแบกไปแล้วก็เก็บเตียงนะฮะเก็บเตียงแต่ไม่ให้เพื่อนเราขยับนะให้เพื่อนเราเนี่ยนอนไปแบบนี้เลยนะหลังจากนั้นนะฮะให้ตัวของเราเองเนี่ยเข้ามาที่โรงพยาบาลของ Brookhaven นะเนี่ยก็คืออยู่ข้างๆสอนอเลยนะให้เข้ามาที่โรงพยาบาลแล้วก็ไปที่ห้องเอ็กซเรย์นะเนี่ยมาโรงพยาบาลแล้วก็เข้าห้องตามนี้นะเนี่ยมาตรงนี้เลยแล้วก็ให้เรานะฮะ โดดไปข้างหลังไอ้จอเอ็กซเรย์ตรงนี้นะแล้วเราก็เดินไปมันจะเป็นการเข้าห้องลับนั่นเองนะ ซึ่งคุณจะเห็นโต๊ะอยู่แบบนี้นะฮะหลังจากเดินมาแล้วนะให้คุณเอ่อเอามุมกล้องลงมาข้างล่างแบบนี้นะถ้าเกิดคุณสังเกตดีๆเนี่ยคุณจะเห็นได้ว่ามันมีปุ่มสีฟ้านะฮะอยู่ตรงใต้โต๊ะนะให้เรากดปุ่มไป แล้วเราก็จะวาร์ปเข้าที่ลับนั่นเองนะฮะ และหลังจากนี้นะฮะให้เราถือเตียงมานะเปิดเรียบร้อยฮะแล้วเราก็จะวาร์ปออกมาแบบนี้นั่นเองนะเพราะเพื่อนเราเนี่ยมันไม่ขยับมันถือว่าเพื่อนเราเนี่ยยังนอนเตียงอยู่นะเราก็เลยถือเตียงแล้วสามารถวาร์ปออกมาได้แล้วจากนี้นะฮะก็เสร็จแล้วนะให้เราเก็บเตียงไปได้เลยแล้วก็ตอนนี้เราก็มีไฟติดมือแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะซึ่งมันก็ค่อนข้างเท่ๆดีนะฮะแล้วก็แปลกตาดีนะก็สามารถเอาไปลองทำกันได้นะแบบว่าเอาไปคอสเพย์เป็นแบบพวกที่มีพลังแบบมือข้างซ้ายอะไรประมาณนี้นะไปมาที่สับบัคที่สองนะฮะไปต่อที่บัคต่อไปดีกว่านะก็บั๊กต่อไปนะฮะจะเป็นบั๊กที่ผมเคยสอนในคลิปที่แล้วแต่ว่าจะเพิ่ม step อีก step หนึ่งมานะฮะทำให้บั๊กเนี่ยมันค่อนข้างจะสุดยอดมากๆเลยนะอย่างแรกเลยนะฮะให้เราเสกตัวของลูกบาสออกมาก่อนนะก็เนี่ยให้เราเลื่อนลงมาแล้วก็หาลูกสีส้มๆนะอันนี้อยู่ข้างๆลูกบอลกดใส่มาแล้วเรานะฮะก็ เสกรถดับเพลิงมานะเสกรถดับเพลิงคันนี้สีแดงๆและจากนั้นนะฮะให้เราขึ้นไปบนกระเช้ารถดับเพลิงนะและจากนั้นนะฮะให้เรากดเดินหน้านะเพื่อให้กระเช้ารถดับเพลิงเนี่ยมันขึ้นไปสูงที่สุดหลังจากที่มันขึ้นสูงที่สุดแล้วนะฮะให้คุณถือตัวของลูกบาสมานะเนี่ยถือลูกบาสแบบนี้แล้วจากนั้นนะฮะให้คุณกดลบรถทิ้งไปนั่นเองนะลบลบรถดับเพลิงเนี่ยและจากนี้นะฮะก็จะเป็นเหมือนคลิปที่แล้วก็คือเราจะบั๊กฟิสิกส์นะฮะทำให้เราสามารถโดดสูงได้แต่ว่า step ที่แตกต่างไปในคลิปนี้นะฮะก็คือหลังจากที่เราโดดสูงแบบนี้แล้วนะฮะให้เราไปโดดลงน้ำนะแล้วมันก็จะเกิดสิ่งที่สุดยอดมากๆเอาเป็นว่าไปเริ่มกันเลยดีกว่านะฮะโอเค
Dragon Ball.
แล้วก็บั๊กต่อไปนะฮะจะเป็นบั๊กที่ใช้สำหรับการส่องชาวบ้านได้นั่นเองนะก็คือเราสามารถจะส่องใครก็ได้จากระยะแบบไกลมากๆนะฮะเอาเป็นว่าอย่างแรกเลยนะฮะให้เราเสก item มาก่อนนะให้เราเสกเป็นตัวของ กล้องส่องทางไกลมานะเสกออกมาแล้วจากนั้นนะฮะให้เรากดเลือกวาร์ปบ้านนะเนี่ยเราสามารถจะเลือกว่าเราจะวาร์ปไปบ้านไหนได้นะซึ่งมุมกล้องตรงนี้นะฮะมันจะโดนเซตเอาไว้นะก็คือเราไม่สามารถหันมุมกล้องได้ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเรามีกล้องส่องทางไกลเราสามารถจะหันมุมกล้องได้นะฮะอย่างเช่นผมอยากจะดูรอบๆโซนเนี่ยโอเคให้เราถือกล้องส่องทางไกลมานะฮะแล้วหลังจากนั้นนะฮะให้เรากดซูมกล้องนะตรงข้างซ้ายเนี่ยกดซูมมาจากนั้นนะฮะให้กดเก็บกล้องนะ ปึ๊บพอเก็บกล้องไปแล้วนะฮะเราก็จะสามารถส่องคนรอบๆที่นี้ได้เลยนะเนี่ยอันนี้ก็คือจะเป็นบั๊กส่องชาวบ้านนั่นเองนะก็เนี่ยสมมุติผมแบบอยากจะย้ายไปดูตรงเฮาส์สิบห้านะก็กดกล้องมาซูมกล้องเก็บกล้องแล้วเท่านี้นะฮะคุณก็จะสามารถดูคนจากระยะไกลได้แบบนี้เลยนะหวัดดีเบคอน ซึ่งเขาจะไม่รู้ตัวเลยนะฮะเพราะว่าเราอยู่ไกลมากๆนะเราอยู่ตรงแบบ spawn ตรงนู้นเลยอ่ะก็เป็นเอาไว้สำหรับบั๊กที่สี่นะฮะก็เป็นบั๊กส่องชาวบ้านนะแล้วก็เพิ่มเติมสำหรับบั๊กที่สี่เมื่อกี้นะฮะก็คือที่เราสามารถเอากล้องส่องทางไกลเนี่ยไปส่องชาวบ้านจากจุดไหนก็ได้ของ map นะบั๊กนี้นะฮะยังสามารถใช้ได้กับกล้องวงจรปิดของตำรวจด้วยนะอย่างแรกเลยนะฮะเผื่อใครไม่ได้ดูเอ่อขั้นตอนเมื่อกี้นะเผื่อข้ามมาก็อย่างแรกเลยให้เราเสกกล้องส่องทางไกลมานะโอเคเสกมาแล้วเราก็ไปที่กล้องวงจรปิดของตำรวจนะก็เข้ามาในห้องตำรวจแบบนี้แล้วก็เข้ามาดูกล้องวงจรปิดได้นะซึ่งปกติเนี่ยกล้องนะฮะมันจะเป็นมุมกล้องแบบหันไม่ได้ใช่ไหมแต่ว่าเราสามารถหันได้นะฮะก็คือเราถือกล้องส่องทางไกลมากดซูมกล้องตรงข้างซ้ายแล้วเราก็กดเก็บกล้องไปนะฮะเท่านี้เราก็จะสามารถเนี่ยซูมออกได้แบบไกลมากๆนะคือเราสามารถส่องกล้องวงจรปิดแบบ สี่จี ได้ประมาณนี้นะเนี่ยผมสามารถส่องแล้วก็เนี่ยซูมออกมาได้แบบเห็น สามร้อยหกสิบ องศาแบบนี้เลยนะฮะ สามารถทำได้กับกล้องทุกตัวเลยนะ โอเคก็อันนี้เป็นเอ่อบั๊กที่ สี่จุดหนึ่ง แล้วกันนะ แล้วก็บั๊กที่ห้า บั๊กสุดท้ายของคลิปในวันนี้นะฮะ จะเป็นบั๊กที่เราสามารถที่จะว่ายน้ำกลางอากาศแบบนี้ได้เลยนะ เอาเป็นว่าไปเริ่มเลยนะฮะ อย่างแรกเลยนะฮะ ให้เรามาที่กลาง map ตรงนี้ก่อนนะ ก็เป็นเอ่อจุด spawn นั่นแหละนะ และจากนั้นนะฮะ ให้เราปรับ ตัวของเราเนี่ยให้เล็กที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะ เล็กได้สุดก็คือ ศูนย์จุดห้า นะ โอเค ประมาณนี้ แล้วก็ให้เดินมาที่น้ำพุตรงนี้นะ ให้เรามาที่น้ำพุด้านที่แบบข้างหลังเนี่ยเป็นสระน้ำนะ ให้มาด้านเนี้ย แล้วเราก็เอาตัวเนี่ยไปใกล้น้ำพุเข้าไว้นะ คือไม่ต้องโดดขึ้นไปแค่อยู่ใกล้ๆมันนะ เนี่ยอยู่ใกล้ๆแบบเนี้ย อยู่ใกล้ๆไปเรื่อยๆนะ เนี่ยแล้วเราก็จะเริ่มว่ายน้ำกลางอากาศได้นะ เมื่อกี้เห็นไหมเนี่ยเราจะเริ่มว่ายได้ ก็หลังจากที่เราเริ่มว่ายน้ำกลางอากาศแบบนี้แล้วนะฮะ ให้เราหันมุมกล้องขึ้นไปนะ แล้วเราก็เดินหน้า เรียบร้อยนะฮะ เราก็จะสามารถว่าย <laughs> ว่ายน้ำกลางอากาศแบบนี้ได้แล้วนะ แต่ว่าบั๊กนี้นะฮะจะมีข้อจำกัดอยู่นะ ก็คือเราสามารถว่ายได้แค่ใกล้ๆนะฮะ ถ้าเกิดเราออกไปไกลเนี่ย แบบเนี้ยเราจะกลับไปเดินเหมือนเดิมนะ เนี่ยเราสามารถจะแบบมาตรงน้ำพุด้านนี้ แล้วก็พยายามว่ายอากาศ แล้วก็หันมุมกล้องขึ้นไป แล้วก็ว่ายขึ้นไปแบบนี้เลยนะ ก็ถือว่าเป็นบั๊กที่แปลกๆดีนะฮะ สามารถไปลองแกล้งคนเล่นได้นะ แบบว่าบินรอบคนให้แบบเขางงนะว่าทำอะไรเนี่ย <laughs> โอเค ก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับบั๊กที่ห้าก็เป็นบั๊กที่เจ๋งดีแต่ว่าระยะใกล้มากๆนะ เอาไว้บินแกล้งคนตรง spawn เฉยๆ โอเคประมาณนี้แล้วกันนะฮะสำหรับทั้งห้าบั๊กในวันนี้นะฮะ ก็แต่ละบั๊กเนี่ยอาจจะมีประโยชน์สำหรับบางบั๊กแต่บางบั๊กก็น่าจะไม่มีประโยชน์เลยนะฮะ ก็ตามสไตล์แบบว่าซีรีส์นี้ของเราแหละนะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กันนะฮะ แล้วก็สำหรับคนที่มาดูใหม่นะฮะ ผมมี อี พี หนึ่ง อยู่ด้วยนะ ก็สามารถย้อนกลับไปดูได้นะ อี พี หนึ่ง ก็จะมีบั๊กที่ค่อนข้างไร้สาระ แล้วก็อาจจะเจ๋งแบบนี้เหมือนกันนะ โอเค ก็เสียเวลาไปก่อนแล้วกันนะฮะ บ๊ายบาย ก่อนที่ฝนจะตก